อะแฮมสวัสดีสวีดัตเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Night Crow นะครับ กับผม nutserx สำหรับในส่วนของการประกาศเปิดตัวนะครับ วันที่ สิบสอง มีนาคมนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนล่วงหน้ากันได้แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอประกาศในส่วนของการดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในส่วนของ Day วันนะครับ หรือว่าวันแรกเนี่ยเราควรจะทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อให้เกิดความรวดเร็วนะครับ แล้วก็ให้ตัวละครของเรานั้นเติบโตอย่างรวดเร็วสำหรับวันแรกนะครับ เราควรจะทำอะไรบ้างแบบคร่าวๆแล้วกัน ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับในส่วนของการเริ่มต้นเกมอย่างแรกเลย เริ่มแรกนะครับ เราจะต้องสร้างตัวละครก่อนนั่นเองนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆทุกคนนะครับ สร้างตัวละครเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ เข้ามาทำ quest ทุกอันนะครับ แนะนำเลยนะครับสำหรับในส่วนของ quest นะครับ ก็จะมี สาม หัวข้อหลักด้วยกันนะครับ quest หลักนะครับ quest รองแล้วก็ในส่วนของ quest daily นั่นเองนะครับ แนะนำนะครับว่าให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ เดิน quest หลักไปก่อนนะครับ ซึ่งให้เพื่อนๆเดิน quest หลักจนไปถึงภารกิจที่เรารู้สึกว่าเลเวลเราเนี่ยไม่สามารถที่จะอัพเพื่อรับ quest หลักได้แล้วนะครับ ให้มาทำ quest รองแล้วก็ quest daily นะครับ quest daily เนี่ยแนะนำนะครับควรจะทำให้เสร็จทุกวันนะครับ แต่เพื่อนๆทุกท่านนะครับจะต้องมาดูในส่วนของเลเวลของเราด้วยนะครับว่าเลเวลของเรานะครับเหมาะที่จะรับในส่วนของ daily level อะไรนะครับสำหรับตัวละครผมแล้วเนี่ยเลเวลสามสิบห้านะครับมันก็จะเหมาะในส่วนของ daily ที่ประมาณสัก สามสิบ สามสิบเอ็ด อะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเราไปรับ daily ที่เลเวลสูงกว่าเนี่ยอัตราในส่วนของการที่เราจะปิดมอนได้เนี่ยค่อนข้างจะยากนะครับก็ทยอยทำแล้วกันนะครับว่าอันไหนที่เราตีไหวนะครับทำให้มันเสร็จดีกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของ quest หลักนะครับก็ทำตามเลเวลในส่วนของตัวละครหลักของเราได้เลยนะครับก็จะได้รับในส่วนของของรางวัลมากมายเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ quest หลักที่ผมกำลังทำอยู่นะครับก็จะได้รับในส่วนของใบสุ่มนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ skill ด้วยนะฮะหลักๆก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ quest วันแรกนะครับก็อย่าลืมนะครับต้องทำ quest แล้วก็วันแรกๆนะครับเพื่อนๆนะครับดันเลเวลให้ถึง สามสิบห้า ให้เร็วที่สุดนะครับหรือว่า สามสิบหก ก็ได้นะครับแต่ผมแนะนำว่าให้เรานะครับดันเลเวลให้ถึงประมาณสัก สามสิบห้า ก็พอนะครับหลังจากนั้นนะครับเรานะครับสามารถที่จะทำการเปลี่ยนคลาสเป็นคลาสสองได้นั่นเองนะครับหรือว่าในส่วนของอาชีพที่สองได้นั่นเองนะฮะก็อย่างแรกเลยนะครับเปิดตัวมานะครับเราจะสามารถที่จะเล่นอาชีพแรกได้นะครับก็คือธนูนะครับแล้วก็เป็นดาบโล่นะครับหรือว่าดาบมือเดียวนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของนักเวทนะครับตรงนี้เพื่อนๆจะสามารถเล่นคลาสแรกได้ก่อนนะครับหลังจากที่ทำการอัพเลเวลเป็นเลเวลสามสิบห้าแล้วนะครับสามารถที่จะเล่นอาชีพที่สองได้นะครับก็สามารถที่จะเลือกอาชีพได้เลยว่าเพื่อนๆจะไปสายไหนกันแน่นะครับก็อันนี้ก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับว่าจะเล่นอาชีพอะไรผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับสำหรับสายฟรีและสายเติมนั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการอัพเลเวลไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้เลยนะเพื่อนๆสามารถที่จะลง dungeon ได้แล้วนะครับเลเวลเริ่มต้นจะอยู่ที่ สามสิบ นะครับก็สามารถที่จะมาลงกันเป็นทีมเป็นกลุ่มนะครับหรือว่าลงเดี่ยวได้นั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของ dungeon นั้นๆนะครับสามารถที่จะมาทำตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อหาในส่วนของทรัพยากรนั่นเองนะครับก็คือในส่วนของหินอันนี้แหละนะครับมันคือหินเอาไว้อัพของต่างๆนั่นเองนะครับตรงนี้สามารถที่จะมาทำได้ก็คือการ craft อาวุธต่างๆนั่นเองนะครับก็จะเป็นที่เอาหินสีดำนะครับมาตีบวกขึ้นในส่วนของอุปกรณ์สีฟ้าอารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็เปิดแรกๆนะครับบอกเลยว่าหินอันนี้น่าจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็นี่เลยนะครับจะได้รับในส่วนของทรัพยากรต่างๆนะครับเพื่อจะเอามาทำในส่วนของอาวุธยุทโธปกรณ์นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญมากๆนะครับในส่วนของการเริ่มต้นนะครับก็คือในส่วนของระบบกาชานั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีดวงนะครับหรือว่าดวงดีนะครับเพื่อนๆจะสามารถหาอาวุธสีม่วงนี้ได้เลยนะครับโดยการเปิดกาชานั่นเองซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับหาในส่วนของอาวุธที่เป็นสีม่วงขึ้นไปได้แล้วเนี่ยนะครับตัวละครของเพื่อนนะครับจะเก่งแบบก้าวกระโดดมากๆนะครับหรือว่าถ้าเกิดได้สีส้มนะครับนี่คือยิ่งดีมากเลยนะครับหรือว่าสีแดงเนี่ยอันนี้ไม่สามารถที่จะทำการสุ่มได้นั่นเองนะครับจะต้องใช้ในส่วนของอุปกรณ์ในการ craft นั่นเองนะครับมากสุดนะครับอาจจะได้ประมาณสีม่วงนั่นแหละนะครับก็ขึ้นอยู่กับในส่วนของ tier ต่างๆแล้วกันเนาะก็อันนี้นะครับบอกได้เลยว่าตัวละครเพื่อนนะครับจะเก่งมากๆนะครับหรือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับในส่วนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีนะครับจะสามารถได้รับในส่วนของอาวุธม่วงตอนที่เลเวลสี่สิบห้านั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับแต่เราต้องมารอดูอีกทีนึงนะครับว่าตัวละครนะครับหรือว่าในส่วนของ เซิร์ฟเวอร์ที่จะเปิดในเร็วๆนี้นะครับถ้าเลเวลสี่สิบห้าจะได้อาวุธสีม่วงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของอาชีพ Assassin นะครับก็บอกเลยว่าเป็นอาชีพที่ฟาร์มง่ายแล้วก็ตีเร็วมากๆนะครับในส่วนของ skill ก็ค่อนข้างแรงนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการสุ่มนะครับได้หรือไม่ได้อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับถ้าเกิดไม่ได้หรือว่าได้เนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะนำในส่วนของอาวุธต่างๆนะครับเข้ามาเป็นแคตตาล็อกรวมสะสมได้นะครับหลังจากที่สะสมนะครับเพื่อนๆจะได้รับในส่วนของ status เพิ่มเติมด้วยนะครับตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับนี่เลยก็จะเป็นในส่วนของการสะสมอาวุธต่างๆนะครับเพื่อจะได้รับในส่วนของ status พิเศษอะไรก็ว่ากันไปนะครับสีเขียวสีดำนะครับสีม่วงนะครับสีฟ้านะครับสามารถที่จะมาทำการเก็บสะสมตรงนี้ได้เลยนะครับเพื่อได้รับ status พิเศษให้กับตัวละครของเราด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับในส่วนของระบบการตีบวกนะครับให้เพื่อนๆนะครับแนะนำนะครับว่าให้เรานะครับรีบทำการดันอาวุธนะครับให้ขึ้นสีฟ้าให้เร็วที่สุดนะครับหลังจากที่ผ่านไปสักหนึ่งสัปดาห์แล้วกันนะครับแต่ผมว่าน่าจะประมาณสัก สามถึงห้า วันนะครับอาจจะได้แล้วนะครับในส่วนของอาวุธสีฟ้านั่นเอง นะครับหลังจากที่เราได้อาวุธแล้วใช่ไหมครับเราจะทำอะไรต่ออ่ะมาดูกันนี่เลยนะครับสำหรับในส่วนของช่วงแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการตีบวกได้เลยนะครับสำหรับอาวุธนะครับแล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์เสื้อผ้าของสวมใส่ต่างๆนะครับอาวุธนะครับได้แค่เจ็ดนะครับแล้วก็ประดับนะครับได้แค่เจ็ด อาวุธนะครับได้แค่เจ็ดนะครับแล้วก็อาวุธรองได้แค่เจ็ดนะครับรองเท้าได้ห้านะครับกางเกงได้ห้าถุงมือห้านะครับแล้วก็ชุดเกราะห้ารวมไปถึงหมวกห้าแล้วก็ในส่วนของผ้าคลุมจะได้ห้านะครับถ้าเกิดบวกเกินกว่านี้ทำให้อุปกรณ์ของเราแตกและหายไปเลยเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะครับว่าอาวุธสีเขียวเอามาจากไหนก็คือการทำ quest นั่นเองนะครับก็แนะนำให้บวกแค่นี้ไปก่อนนะครับเพื่อหาในส่วนของ status ให้กับตัวละครของเรานะครับเพิ่มพลังโจมตีอะไรก็ว่ากันไปนะครับให้ได้เยอะที่สุดเพื่อทำการดันเลเวลในช่วงหนึ่งอาทิตย์แรกแล้วกันนะครับอ่าโอเคนะครับหลังจากที่เราบวกตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมนะครับทุกๆวันนะครับสำหรับในส่วนของเกมนี้นะครับ Night Crow สามารถที่จะเอาเงินนะครับมาแลกในส่วนของนี่เลยนะครับใบกาชาได้นั่นเองนะครับแล้วก็แลกอุปกรณ์ต่างๆได้นะครับวันหนึ่งนะครับเราสามารถที่จะแลกประมาณสิบครั้งก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับเงินของเรานั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาแลกกันด้วยนะครับบอกได้เลยว่ามีโอกาสนะครับที่จะทำการสุ่มได้นั่นเองนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการที่เรานะครับซื้อใบตีบวกนั่นเองนะครับอันนี้ผมลองซื้อให้เพื่อนๆดูนะครับเงินหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับและนี่ก็คือชุดแฟชั่นนะครับก็บอกเลยว่าเท่มากๆนะครับอันนี้เดี๋ยวยังไม่เจาะแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นในส่วนของแค่แฟชั่นเฉยๆนะครับ มาดูในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นในส่วนของที่ตีบวกนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของอาวุธต่างๆนะครับเราสามารถที่จะตีบวกตัวนี้ได้นะครับเราก็จะมีขึ้นอยู่แล้วนะครับว่าถ้าเกิดเราบวกแปดนะครับมีโอกาสที่จะเสียหายหรือว่าหายไปเลยได้นั่นเองนะครับก็อย่าลืมมาอ่านตรงนี้ด้วยนะถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็จะอาจจะง่ายขึ้นกว่านี้นั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนี่เลยนะครับที่เราซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลที่จะได้รับในกล่องนั่นเองนะครับก็จะเป็นของตีบวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็เป็นการสุ่มนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการซื้อของใน item shop แบบฟรีๆนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่พลาดไปไม่ได้เลยนะครับก็คือระบบตลาดนั่นเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับปลดล็อกเลเวลสามสิบห้าเราจะสามารถวางขายของในตลาดได้นั่นเองซึ่งในส่วนของการวางขายเนี่ยนะครับถ้าเกิดเปิดเซิร์ฟแรกๆเนี่ยจำนวนของนะครับจะมีราคาที่ค่อนข้างแพงเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีงบประมาณนะครับหรือว่าเป็นสายฟรีเนี่ยก็จะต้องบริหารในส่วนของการขายทรัพยากรต่างๆให้ดีนะครับถ้าเกิดเป็นสายฟรีอาจจะต้องขายก่อนไหมถ้าเกิดเป็นสายเติมอาจจะต้องซื้อก่อนหรือเปล่าอันนี้ก็เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการเล่นวันแรกนะครับมีอะไรบ้างเนาะก็เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับก็คืออย่างแรกนะครับเล่นให้เลเวลสามสิบห้าให้เร็วที่สุดนะครับสองนะครับ มาตีบวกอุปกรณ์ให้ได้ตามนี้นะครับจะส่งผลดีให้กับตัวละครเราค่อนข้างมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของระบบกาชานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับเปิดได้ของดีนะครับก็ดีไปถ้าเกิดเปิดของไม่ดีก็สามารถที่จะเอามาเก็บเป็น status ให้กับตัวละครของเราได้นั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของการเดิน quest นะครับให้เพื่อนๆทุกคนเดิน quest ให้เร็วที่สุดนะครับหรือว่าเคลียร์มอนให้เร็วที่สุดหรือว่าช่วยกันเคลียร์แล้วก็ผ่านด่านไปด้วยกันผ่าน map ไปด้วยกันนะครับเพื่อจะดึง quest ให้ได้เยอะที่สุดเพื่อจะทำการดันเลเวลให้กับตัวละครของเราให้ให้สามสิบห้าให้เร็วที่สุดหลังจากที่สามสิบห้านะครับหรือว่าสามสิบขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะมาลงดันกันได้นะครับเพื่อหาทรัพยากรนั้นมาขายให้ได้เพชรให้เยอะที่สุดนะครับช่วงแรกก็เป็นช่วงดันเพชรหรือว่าปั๊มเพชรสำหรับสายที่มีงบประมาณจำกัดแล้วกันนะครับหลังจากนั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้ามาที่ shop แล้วก็มาทำการซื้อของซื้อขายอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับและก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของหินนั่นเองนะครับสามารถที่จะสุ่มอาวุธต่างๆได้เลยนะครับมีตั้งแต่สีส้มนะครับเลื่อยลงมายันสีขาวสีดำเลยนะครับอ่ะผมซื้อให้ดูแล้วกันนะครับนี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของการเปิดในส่วนของอาวุธต่างๆนะครับในส่วนของหน้าจอเปิดกาชานั่นเอง นี่นะครับนี่ฮะก็จะประมาณนี้นะครับได้ของสีเขียวนะครับบอกได้เลยว่า rate นะครับออกยากมากๆนะครับสำหรับเกมนี้ไม่ใช่ว่าใครก็จะเปิดของสีม่วงได้นะครับยากมากบอกตรงๆนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเล่น Day one นะฮะแล้วก็พวกสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงสัตว์ขี่เนี่ยก็แล้วแต่ดวงนะครับแล้วแต่บุญวาสนานะครับว่าจะได้ของประเภทไหนสีอะไรนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการสรุปเบื้องต้นนะครับคงไม่ได้เจาะจงหรือว่ามีการตัดคลิปอะไรที่มันแบบดูง่ายหรืออะไรขนาดนั้นนะครับก็อาจจะเข้ามาบรรยายซะส่วนใหญ่แล้วกันนะครับถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าไม่ตรงใจอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับกับเกม Night Crow นะครับวันที่สิบสองมีนาคมนี้เดี๋ยวเราเจอกันกับเกมนี้แน่นอนนะครับยังไงก็ฝากช่อง nutserx ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผม nutserx ต้องขอตัวลาไปก่อนใครอยากเติมเกมราคาถูกติดต่อไปที่ร้าน Stella Gold Plus ได้เลยนะครับสวัสดีสวีดัสไว้เจอกันครับบ๊ายบาย
Stella Gold Plus รับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutserx ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง Stella Gold Plus